อ้าว มันมีดำๆอยู่ตรงนี้
อืม
ให้เขาแต่งหน้าให้ไหมเขาเขารู้สึกว่าเขาแบบแต่งเป็นแล้ว เพราะเขาเห็นตัวเองแต่งทุกวันอันแรกๆก็คือทานี่ก่อน ทานี่ก่อน เขารู้วิธีแต่งของตัวเองแล้ว ทานี่ก่อนปุ๊บ แล้วก็มาทาอันนี้
ไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่
อันนี้ ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ทาคอนซีลเลอร์ก่อน
อันนี้เหรอ
ใช่
เนี่ยอันนี้แล้วก็อันนี้ แป้ง ใช่ไหม
ใช่ ถ้าเขาจะเข้าห้องคลอดแล้วเขาปวดท้องคลอดอยู่ตัวเองจะสามารถแต่งหน้าให้เขาเป็นไหม
เป็นเนี่ยเขาดูอยู่ทุกวันเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเขาจะดูอยู่ทุกวัน
นี้แล้วก็
รอมันแห้ง
ใช่ นิดนึง แล้วมันก็แห้งแล้วเนี่ยแล้วก็นี่ เอาพู่กันนี้นะจิ้มมันนี้แล้วก็มาทาใต้ตา
อืมเยอะไหมไหนลองดิ
ฮะ
ทำไมไม่เอาอันนี้นะมันถึงจะรวดเร็วจิ้มปุ๊บ
เอามันไงมันทาใต้ตาบ่ได้ มันทาใต้ตาไม่ได้ นี่นี่ จิ้มจิ้มอย่างนี้แล้วก็เอาป้ายอันนี้ ก็จะทำให้ใต้ตาไม่ดำ
สรุปคือใต้ตาดำ
อืม นี่เห็นไหม แล้วก็ปิดปิดปิดรอย
อืม สองข้างเลย ถูกไหม
อ่า
โลกขาวมากค่ะ ขาวจริง จะเจอหน้าน้องแล้วเดือนหน้าใช่ไหมใช่แล้ว แม่แล้วเดือนหน้านี่ละ
นี่ ก็ปิดปิดปิดเออ
ไม่ได้อันนี้มันติด อืม
ก็ปิดรอยตรงนี้ ค่อยๆปิดรอยไป เห็นไหม ก็จะปิดรอย
หนักหน้าไหม
อืม
มันเหมือนมีรู้สึกอะไรมันมีติดหน้าไหม
อืม
เขาไม่รู้สึกนะเวลาแต่งหน้า
นี่ มันก็จะปิดรอยเข้าใจไหม
คนตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์ควร ลดการใช้อะไรที่เป็นเคมีครับ
เออก็ขี้ไล่อายุเก้าเดือนบอกแล้ว แต่งหน้าบ่ได้เนาะขี้ไล่อายุเก้าเดือน
อยู่กรุงเทพโอ้แต่ นี่คือทานี่ก่อน
จริงๆก็ต้องลองพื้นแต่เขาไม่
แล้วทำไมไม่บดมันเลยแล้วถ้าให้มันเหลือให้มันเป็นแป้ง มันจะบดให้ไหม
ยา เป็นบ้าติ
เอา
ตัวเองเขาบอกว่าอย่าทำว่าอย่าเล่นอย่าเล่น ห่วย อืมท้าไปเลย
นี่
กำหนดคลอดวันไหนตอบแน่
ไม่รู้
ตอบ
ไม่รู้
จ้าสิคลอดเมื่อไหร่บูทุกคนสิคลอดเองอะนะแต่เลยบ่มีกำหนด มาวันไหนก็วันนั้นเลย มา นี่นี่ ดู ดู ดูวิธีแต่ง
อืม
ดู
เราก็ดูอยู่นี่ไง
เอาใส่อะไร
อืม นี่ไง
ทาตรงไหน
อืมทาหน้า
หน้าตรงไหน
ทาแก้ม
ไม่ใช่ ทาตรงโหนกตรงนี้ นี่เหลาเหลาเหลาให้หน้ามันเล็ก
อืม แต่ง
เหลาให้หน้ามันเล็กตรงนี้
อย่าหล่อให้หน้าบาง
นี่
เท้าบวมไหมเขาถาม
ไม่บวม เหลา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 แล้วก็จมูกจมูก จมูก
มันทำไมไม่ใช่เนี่ย
มันน้อยมันบ่เป็นจมูกเด้นั่น อย่าเฮ็ดมันเป็นผู้กันทับปาก ฝันเห็นเลือดอีกแล้วทุกคน ฝันเห็นเลือดแล้วก็ฝันว่าตัวเองอะไป จะไปไหนไม่รู้แล้วตัวเองไม่ให้เขาไปด้วย
อันนี้ของมันอยู่ไหน
ไม่รู้
หาได้ไหม
อืม ตึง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 
อันนี้มันได้เยอะไหม
สวัสดีค่ะ
ถือว่าถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ย มันลึกอยู่ ใช่ไหม
อืม
ปีหนึ่งเกินไหม
เกิน
ประมาณ สองปี
ใช้ได้นานถ้ามันไม่หมดอายุก่อน
แล้วมันมีหมดอายุด้วยเหรอ
หมดอายุสองสามปี
ไหนมีอันหมดอายุไหมขอดูหน่อย
มี
มันจะเป็นยังไง
มีแน่นอน
อยู่ในกระเป๋ามีไหม
มันก็ไม่เป็นยังไง มันก็เป็นเหมือนเดิม
เนี่ยใช้แล้วมัน
เขาก็ใช้ได้เหมือนเดิม
จะใช้แล้วมันคัน
ไม่คัน เขาก็ใช้เหมือนเดิม
อยู่ในกระเป๋ามีไหม
ไม่รู้อ่ะ
จำไม่ได้ว่าซื้อมาวันไหน
เออ เนี่ยทำเป็นไหม
ตาเป็นแป้ว
ทำเป็นไหม ทำดู
ตาเป็นแป้วตาตัวเองเป็นแป้วแป้วแป้วคิ้วคิ้วแตกเหรอ
ทาให้ให้ทั่วนะ ทาแรงกว่านี้มันไม่โดน ทาอีก ทาแรงกว่านี้
ก็ใจเย็นๆดี
ทาแรงกว่านี้ เออ ปัดปัดดิ ปัดอีก ปัดให้มันฟุ้งๆเลย เออ
ตัวเองคิ้วแตกเหรอ
มาตรงนี้ด้วย ปัดมาเยอะๆ
ตา
เออ
ตัวไหนสีไหนเนี่ย
มัน มันได้อยู่นี่ทำอย่างนี้ นี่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  ระบายฟุ้งๆอย่างนี้เลย นี่ มันได้แล้วไม่ต้องไปแตะเพิ่ม เห็นไหม
นี่ดูนี่ลองสีอื่นดิ
อย่า สีอื่นมันไม่ได้
โอ้ยทดลองเลยสีสวย
แล้วมันก็เช็ดไม่ออกตัวเอง
นี่สวยไหมมุ้งวิ่งไงเคยทาสีเขียวไหมตาเขียว <laughs> ตาตัวเองแตกใช่ไหมมันเป็นรอย
ไม่ได้แตก
ไปเย็บอะไร
อืม
โตรักกิมบอกเราศิลศึกราศีกันจะมีโชคใหญ่อ่านดิอ่านดิอ่านดิ
อืม <laughs> อืม
โหอะไรนะ
ฝันเห็นอันนั้นน่ะ ทุกคน ฝันเห็นเลือด ฝันเห็นเลือดแล้วสองวันแล้วเนี่ย สาธุเด้อ ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี
ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดนมีอ๋อจะถูกเลขพรุ่งนี้ไง
อย่าปาก เจ้ากรรมนายเวรสิได้ยิน อย่าปาก เฮาห้าม อย่าปาก เพราะว่าเฮาสิซื้อ
เอาไปหาแผงลอตเตอรี่ก่อนวันนี้วะกวดละมดกันวะบางเธอเป็นคือลุงอ๋อมันมีอยู่ในอันนั้นได้นี่ใช่ไหมโทรศัพท์
ใช่
อ๋อมันสามารถกดไปเลยนะโอ้ซื้อนั่นดีกว่าไม่ต้องไปหาแผงแล้วจะบอกข้อจะบอกโชคจะมีโชคค่ะเขาบอกว่าโอ้ฟังเป็นความฝันที่ดีนะแต่ฝันสองครั้งแล้วนะเขาบอกว่าฝันสองครั้งแล้ว
ฝันสองเทียเนี่ย เว้นกันจักมือเองพี่ๆสามมือบ่
แต่เขาฝัน ฝันอะไรไม่รู้
เว้นกันสามมือบ่
เขาฝันอะไรไม่รู้ฝันไปถึงโลกจูแมนดี้มันยักตัวอะไรไม่รู้เหมือนเล่นเกมเลยไปยิงตัวนั้นยิงตัวนี้ ไดโนเสาร์มันไล่ล่า
เขาก็ฝันว่าเขาตีตัวเอง
ฝันเหมือนเล่นเกมเลยนี่
ฝันว่าเขาตีตัวเองจนเลือดออกเลย
เหรอ
ใช่
เขาฝันเหมือนเล่นเกมหรือเหมือนแล้วได้เป็นสายลับด้วย ดำน้ำไป
เพราะว่าตัวเองอ่ะน่าจะนอก
ดำน้ำแล้วจะมีมีนาฬิกาบอกจุด จี พี เอส ว่าเราเราต้อง
ตัวเองน่าจะนอกใจเขานะ
เราต้องเราต้องดำไปตรงนี้
ในฝันอ่ะ
เราต้องดำไปตรงนี้เราก็เลยดำดำดำไป อะไรขึ้นตืด
ในฝันตัวเองอ่ะนอกใจเขาตัวเองไปไปแล้วแบบตัวเองไม่ให้เขาไปด้วย
ตืด เหรอ
ใช่ อายุว่าสั้นเลขอายุเขาว่า
ยี่สิบสองปีครับ อายุ
ยี่สิบสามเลยอ่ะ
ยี่สิบสามปี
เดือนนี้ตัวเองครบยี่สิบสาม ไม่
ใช่
ว่าเป็นเลขสี่สองสามตี
อีกหกวันอีกหกวัน จะยี่สิบสามปี ยี่สิบสามปีเต็มบริบูรณ์ แต่อยู่แล้วนี่เขาไล่เป็นปีเลยเด้ ปีใหม่คือ ฮะอาโลเพิ่งยี่สิบสองแม่นครับยี่สิบสองปี เดี๋ยวอีกหกวันเป็นยี่สิบสามปีครับ
สองแปดจังไดหนูบ่ทันฮอดบ่ทันฮอดยี่สิบแปดปีอย่าฟ้าวให้หนูเฒ่า
แปดแปด แปด
ปีนี้หนูเพิ่งยี่สิบเจ็ดเองค่ะ อย่าเพิ่งให้หนูเฒ่านะ
ย่ายี่สิบเจ็ด
หนูจะยังไม่เฒ่านะทุกคน
อันนี้คืออะไรทาทาอะไร
เอ้ยกระทะตานี่ล่ะแต่มันสีมันพอดี
ไม่ใช่เนี่ย ทำไมสีไม่ดีไม่ใช้แล้วทำไมไม่ซื้ออันเดียวเอา
มันบ่มีขาย
มันต้องมีขายแยกสีแบบนี้
บ่มี
มันต้องมีหลายๆสี เบิ้งนี่
เขาก็ซื้อเป็นพาเลทเพื่อความสวยงามอย่าเฮ็ดตัวเองสีมันจะเพี้ยน
ไม่เพี้ยนอุ้ย
เขาตีได้เอาห่วย โอ้ย
อันนี้เนี่ย เย็บกี่เข็มนะ
เย็บลายคิม
กี่เข็ม
บ่ซื้อบ่ซื้อหลายตัวนี้ซื้อแต่ทะเบียนรถ